ช่องเทคบอลนะครับต้องบอกว่านะครับลงคลิปลีลาการฟาดนักกีฬาเทคบอลไทยรัวๆเลยนะครับเช่นนะครับลีลาการฟาดของต้นราชนาวีนะครับซึ่งมียอดวิวหลักล้านแล้วนะครับลีลาของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคือต้องยอมรับนะครับว่าการที่มีนักกีฬาไทยนะครับ มาเล่นกีฬานี้เนี่ยมันสร้างสีสันนะครับให้กับรายการได้เป็นอย่างมากเลยนะครับดึงดูดความสนใจจากคนทั่วโลกเลยนะครับสำหรับวงการเทคบอลนะครับกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะครับในทั่วโลกซึ่งในเวลานี้นะครับทีมชาติไทยเนี่ยกำลังถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับหลังจากที่ไปโชว์ลีลานะครับการเล่นกีฬาเทคบอลที่ไม่เหมือนชาติใดในโลกนะครับ ซึ่งในกีฬาเทคบอลนะครับมีนักกีฬาหญิงและคู่ผสมเนี่ยก้าวขึ้นสู่อันดับต้นๆของโลกไปแล้วนะครับ จากการจัดอันดับล่าสุดเลยนะครับของฟีเทคหรือว่าสหพันธ์เทคบอลนานาชาตินะครับ หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะครับก็คือจุฑาทิพย์กันทธงนะครับที่ก้าวขึ้นครองอันดับหนึ่งของโลกประเภทหญิงเดี่ยว เธอนะครับพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งด้านทักษะความเร็วและความแม่นยำ จนสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ระดับท็อปจากยุโรปและอเมริกาใต้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับพลังสองสาวไทย ในประเภทหญิงคู่ทีมไทยนะครับยิ่งแสดงศักยภาพได้โดดเด่นนะครับเมื่อจุฑาทิพย์กันทธงเนี่ยจับคู่กับสุภาวดีวงคำจันทร์และก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยกันกลายเป็นคู่ดูโอนะครับ ที่คู่แข่งทุกทีมเนี่ยต้องจับตามองเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยผสมผสานความแข็งแรงกับความฉลาดในการเล่นได้อย่างลงตัวหรือว่าจะเป็นคู่ผสมนะครับมาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับอีกหนึ่งความสำเร็จสำคัญนะครับก็คือคู่ผสมที่มีภัคพงษ์เดชเจริญนะครับจับคู่กับสุภาวดีวงคำจันทร์ปัจจุบันนะครับอยู่อันดับ2ของโลกไล่จี้ผู้นำอย่างใกล้ชิดนะครับ ถือเป็นคู่ผสมที่มีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ ในทุกสนามที่ลงแข่งขันเลยนะครับซึ่งแม้ว่าในประเภทชายเดี่ยวและชายคู่นะครับไทยยังไม่ได้ก้าวสู่ท็อป 5 ของโลก แต่การมีนักกีฬาหญิงและคู่ผสมติดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยสะท้อนนะครับให้เห็นถึงการพัฒนา และศักยภาพที่พร้อมต่อยอดสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับ หากมีการผลักดันและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับคือทีมชาติไทยนะครับเพิ่งก้าวมาเล่นกีฬานี้ได้ไม่นานนะครับทำได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าโลกไปแล้ว กระแสความสำเร็จครั้งนี้นะครับไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเยาวชนไทยหันมาสนใจและฝึกฝนกีฬาประเภทใหม่ที่กำลังมาแรงชนิดนี้นะครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์นะครับของชาวต่างชาติดูนะครับว่ามีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับลีลาการฟาดของต้นราชนาวี ฉันคิดว่ามาเลเซียควรมาลองรายการนี้กันเยอะๆแล้วก็ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวว่า มาเลเซียก็มีเหมือนกันวันก่อนก็มีคนกดลูกหมุนเหมือนกันนะ แล้วก็คนนี้ครับมาตอบว่ามันก็มีแล้วแหละแต่มันก็ไม่เก่งเท่าไหร่นัก แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าเพราะว่าของจริงมันคือเซปักตะกร้อไม่ใช่เทคบอล คอมเมนต์ต่อไปมีส่งไปแล้วนะแต่ยังสู้ไทยไม่ได้ หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่าใจเย็นๆมันของใหม่ไม่ช้าไม่นานก็จะมีนักฆ่าตัวจริงโผล่มา หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามาเลก็มีแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จอย่าคิดว่ามีแต่ไทยมาเลเซียก็ส่งหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยเข้ารอบเลย แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่ายังไงก็แพ้ไทยอยู่ดี แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าห้ามตีลูกจักรยาน แล้วก็คนนี้มาตอบอีกว่ายุโรปชอบห้ามทุกอย่างที่ตัวเองเล่นไม่ได้ และท่านต่อมาครับแสดงความเห็นอีกว่านี่มันเวอร์ชั่นขี้ขลาดของเซปักตะกร้อ หรือว่าท่านต่อมาครับกล่าวว่า นี่มันคือเซปักตะกร้อสำหรับคนอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อไป พวกเขาพานักเซปักตะกร้อมาด้วย หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่า มันผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ชวนนักตะกร้อมาลงแข่ง คอมเมนต์ต่อไปเพราะว่าฝรั่งไม่มีทางชนะคนอาเซียนในกีฬานี้ เลยไม่มีวันได้ไปโอลิมปิก แล้วก็ท่านนี้ครับมากล่าวอีกว่าเหมือนตอนมิตซูบิชิทำรถที่สู้เฟอร์รารี่ไม่ได้ก็เลยห้ามแข่งนั่นแหละฝรั่งรับไม่ได้เวลาคนเอเชียเก่งกว่า หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวอีกว่านี่มันคือเวอร์ชันตะกร้อแบบง่ายๆพวกอาเซียนจะครองกีฬานี้แน่ คอมเมนต์ต่อไปเทคบอลจะง่ายสำหรับนักตะกร้อพวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราจะครองกีฬานี้ แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวอีกว่าแล้วนักกีฬากัมพูชาอยู่ตรงไหน คอมเมนต์ต่อไป นักตะกร้อควรโดนแบนจากการแข่งขันเทคบอล หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าปิงปองตะกร้อวอลเลย์บอลรวมกัน คอมเมนต์ต่อไปผมเป็นคนกัมพูชาแต่สิ่งนี้มันบ้ามากเลยครับแล้วก็เขานะครับกล่าวเสริมอีกว่า ผมพูดเพราะว่าตอนนี้ไทยกับกัมพูชากำลังมีสงครามกันและถ้าผมเป็นคนกัมพูชาผมก็อยากเคารพวัฒนธรรมไทยเหมือนกันถึงแม้พวกเขาจะเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา ผมแค่ส่งต่อความรัก แล้วก็คนนี้ครับตอบว่าใช่และคุณก็สามารถเป็นแชมป์โลกให้ประเทศคุณได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยมากล่าวอีกว่า ฉันรู้ว่าพวกเขาเคยเป็นนักตะกร้อมาก่อนแต่ไม่มีหลักฐานนะ และท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเคยเห็นร้องไปแล้วจนต้องออกกฎห้ามตีลังกาด้วยนะ คอมเมนต์ต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกชาติครับกีฬานี้มีทีมชาติไทยเข้ามาทำให้กีฬาน่าดูมากขึ้นอยากให้พัฒนาเก่งๆทุกชาติแต่ช่วงนี้ไทยขอเป็นแชมป์ก่อนนะครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับซึ่งหลายคนนะครับบอกว่าเทคบอลเนี่ยมันผสมระหว่างปิงปองตะกร้อแล้วก็วอลเลย์บอลนะครับมีคนมองว่านะครับเป็นเวอร์ชันง่ายของตะกร้อนะครับบางคนเนี่ยก็ชื่นชมนักกีฬาไทยนะครับว่ามีพื้นฐานจากตะกร้อเลยเล่นได้เหนือชั้นนะครับ ครับนี่เป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ